จนเครียดกินเหล้า ยิ่งเมา มันก็ยิ่งจน ชีวิตกระเสือกกระสนลำบากลำบนจนเครียดกินเหล้า รายรับไม่พอรายจ่ายแถมรายได้ไม่พอจะกิน ไม่มีเงินฝากที่ดิน ส่วนหนี้สิน ก็พอประมาณอยากมีเมียก็ไม่กล้า กลัวเขามา ลำบากกับฉัน หากินไปแค่วันวัน เช้าทำงานเย็นก็ต่างห่วงเราไอ้เครียดไว้เครียดเครียดไว้จนไว้นี่เยอะแม่งเครียดจังเลยเลยวัดทบจังเลยนะมันเครียดมาก โอ้โห นี่ก็เยอะ มันเลยเครียดหนักเข้าไป ครับพี่หวัดดีครับพี่
เป็นไรป่ะ
เครียดไง หรือจะเอา
ไม่เหมือนเมาเหล้าเหมือนเมาม้า
มันหมดยุคไปแล้วมา
โอ้ได้เหล้าดีกว่าไม่จำเป็นจะกินเลย
ครับอย่าไปกินมันครับ
ไม่กินเลยเครียดไงก็ไม่ต้องกินหรอกเออใช่ไหมอืม
ครับ
เครียด
เครียด
เอา
เฮ้ย
ไม่เจอกันนานเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้เจอกันว่าแวบก็ไม่ได้คุยกันอะไรกันมากมายไงพี่
ครับ
ครับ
เพลงเมื่อกี้นี่ชื่อเพลงอะไรนะ
จนเครียดกินเหล้า
มันมาจากโฆษณาใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ปีแล้วเพลงนี้
หลายปีครับ
ห้าหก
ครับ
แล้วเล่นหนังเล่นหนังด้วยกันกี่เรื่องเนี่ยจำได้ไหม
ตั้งแต่เมื่อสามสิบปีที่แล้วเราเจอกันพี่ครั้งแรกครับ
โอ้โห
ตอนนั้นพี่ยังตีลังกาได้เลย
เดี๋ยวนี้ตีไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
มาม้วนเวียนเวียนหัว
ลัง ลังกาหลังฟิวๆเลยอ่ะ
ไม่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเบิร์ดแล้วก็คงจะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยพี่พันนานู่นแหละเนาะ
หมดแล้ว อ่ะใช่ครับ
ยุคนั้นนะโอ้โหโอ้โหกี่ปีมาเนี่ยสามสิบอย่างต่ำเลย
เจอกันเรื่อยๆรู้จักกันมานานแต่พี่ก็ไม่เอาผมไปเล่นหนังด้วยสักทีนะ
ไม่ใช่หนังรักอะหน้าหน้าตาเหมือนคนรักที่ไหนเหรอ
ทำไม
ไอเวน ดูหน้ามันหนังจะหนังรักๆหนัง ส้มผักเสี้ยนส้มปลาน้อยขุนบรรลือ
โอ้โหพี่น่ะเป็นพระเอกหนังรักด้วยนะ
หนัง หนังรัก
ผมเห็นอ่ะ
เลิฟเลิฟเลยร้อยเอ็ด
แล้วหน้าอย่างผมเป็นไม่ได้เหรอ
มีใครบ้างนะที่เล่น
แองเจลิน่าโจลี่
จำได้ไหม อ่าโจลี่นี่
คริสเตียนเบลอะไรพวกนี้ครับ
เออคริสเตียนเบลเขาเป็นแบทแมนนะใช่ไหมถูกจับใช่ไหม
ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เออเออนี่นะเนี่ยแล้วใครอีก
จำไม่ได้
จำชื่อไม่ก็ได้
ครับ
ไหวไหมเนี่ยสักสัก
มันเป็นมันเป็นฝรั่ง เอาน้ำกินหน่อย
สัก เออเอาเอาเอาน้ำมาดิ
ตื่นเต้นไงจะมาเจอพี่หม่ำอ่ะ
เออไปขอบใจมากนะ
ครับขอบคุณครับโอ้เขายังชั่วหายคอแห้งไป
อืม อ่า
ขวดผมอยู่โน่น
อะพอเขาอยู่นู่นเอามาเนี่ยไม่ให้แท้เขาไปเลยเครียดไหม คนดีๆไม่เคยมานะรายการเนี่ยอ่ะ